สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะ กยท.หารือกับสมาคมผู้ผลิต ยางรถยนต์ไทยนะคะว่าก็หวังว่าจะมีการขับเคลื่อนพร้อมผลักดันยางล้อไทยสู่สหภาพยุโรปนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ เมื่อวันนี้นะคะวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ค่ะ กยท.เองนะคะนำโดยนายสุทัศน์รักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการหารือร่วมกับสมาคมผู้ผลิตยางรถยนต์ไทย พร้อมด้วย 7 บริษัทผู้ผลิต ยางล้อยักษ์นะคะ ก็คือ บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเลย เตรียมความพร้อมตรวจสอบย้อนกลับในระดับการผลิต และก็วางแผนแนวทางออกเอกสารส่งออกนำเข้ายางพาราไทยสู่สหภาพยุโรป ซึ่งนายสุทัศน์รักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศศูนย์กลางการผลิต และการส่งออกยางล้อเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะ โดยในปี 2566 นะคะ มีการส่งออกล้อยางกว่า 139 ล้านเส้นค่ะ คิดเป็นมูลค่ากว่า 200,000 ล้านกว่าบาทนะคะ การหารือร่วมกันระหว่างกยท.และก็สมาคมผู้ผลิตยางรถยนต์ไทยนะคะ ซึ่งสมาชิกของทางสมาคมเองมีทั้งผู้ประกอบกิจการผลิตยางล้อรถยนต์หลัก สมาชิกสมทบและก็ตัวแทนจำหน่ายค่ะ โดยครั้งนี้ได้รับความร่วมมือนะคะ จากผู้แทน 7 บริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์นะคะ รายใหญ่ในประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งเข้าร่วมการหารือนะคะ โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยางรถยนต์ โดยการกำหนดให้และก็ดำเนินมาตรการนโยบายด้านการวิจัยและการศึกษา เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของยางพาราสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและการพัฒนาอุตสาหกรรมยางของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการปรับปรุงสวัสดิการของกลุ่มผู้ใช้ยางของสมาคมด้วยนะคะ ซึ่งทางสมาคมได้เสนอให้รัฐบาลไทยยกระดับกฎระเบียบด้านมาตรการของไทยที่มุ่งความคุ้มค่าหรือว่า ความคุ้มตลาดนะคะ ภายในประเทศควบคุมตลาดภายในประเทศ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมศักยภาพในการส่งออกด้วย หวังจะเป็นกลยุทธ์สำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยางรถยนต์ไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสมาคมนะคะมีความเชื่อมั่นในระบบและก็กระบวนการบริหารจัดการที่กยท.ได้วางไว้นะคะ แต่ยังคงเป็นห่วงในเรื่องปริมาณผลผลิตที่จะป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมยางล้อ ซึ่งขณะนี้กยท.เองมีความพยายามอย่างยิ่งในการบริหารจัดการผลผลิตยางภายใต้กฎระเบียบของ EU ให้เพียงพอต่อความต้องการ เพื่อป้อนข้อมูลหรือว่าป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมยางล้อไทยนะคะ พร้อมผลักดันให้เกิดความร่วมมือกันกับสมาคมยางล้อทั้งสหภาพยุโรปและก็ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ